สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Inspire Style ท่านอ๋องนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมจะมาไขกุญแจเบื้องลึกถึงสาเหตุสำคัญที่ทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยชุดเจเนอเรชันใหม่ชุดนี้ครับโชว์ฟอร์มได้อย่างเป๊ะปั๊วปังอย่างที่เห็นในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้กันนะครับ ซึ่งผมได้จำแนกออกมาเป็นสี่เหตุผลหลักๆด้วยกันครับ จะมีอะไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมฝากช่วยกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหตุผลข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกครับทีมวอลเลย์บอลสาวทีมนี้ มีทัศนคติในการเล่นที่ดีเยี่ยม ทั้งในการแข่งขันจริงและในการฝึกซ้อม ซึ่งก็ต้องบอกว่าถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้มีทัศนคติในการเล่นได้อย่างสนุกสนานยิ้มแย้มมองโลกในแง่บวกอยู่เสมอทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอยกความดีให้กับโค้ชนะครับตั้งแต่รุ่นโค้ชอ๊อดมาเลยครับที่ปลูกฝังนักกีฬามาให้รู้จักแพ้รู้จักชนะไม่ใช้อารมณ์ในการเล่นเท่าที่ผมทราบมานะครับโค้ชอ๊อดเนี่ยเคยสอนมาตั้งแต่รุ่นพี่เจ็ดเซียนในการฝึกซ้อมยกตัวอย่างนะครับโค้ชอ๊อดจะแบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่าย ให้แข่งกันเองตามปกติเสร็จแล้วตัวโค้ชอ๊อดเองก็จะทำหน้าที่เป็นกรรมการตัดสินในขณะฝึกซ้อม แล้วก็แกล้งตัดสินให้ไม่ตรงกับความเป็นจริงครับ อย่างเช่นนะครับพอนักกีฬาตบลูกลงไป แต่โค้ชอ๊อดก็แกล้งตัดสินว่าลูกออกคือพยายามให้ตรงข้ามกับความเป็นจริงในบางครั้งเพื่อสอนให้นักกีฬายอมรับคำตัดสินและปลูกฝังทัศนคติ ให้มีความคิดว่าในเกมการแข่งขันจริง ไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจเราไปตลอดเวลาแม้แต่คำตัดสินของกรรมการก็อาจจะไม่ตรงใจเราเสมอไปต้องน้อมรับคำตัดสินและทำใจให้เล่นต่อไปอย่างปกติได้ ไม่เอาอารมณ์หงุดหงิดเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงตั้งแต่รุ่นเจ็ดเซียนมาถ่ายทอดมาสู่รุ่นปัจจุบันไม่ค่อยจะมีเสียสมาธิระหว่างเกมเท่าไหร่ เมื่อคำตัดสินของกรรมการครับไม่เป็นดั่งใจ ก็ยังสามารถเล่นต่อไปอย่างปกติได้ไม่ให้อารมณ์หงุดหงิดมาครอบงำและมีผลต่อการเล่น นี่แหละครับคือการสร้างทัศนคติที่ดีในการเล่น รวมถึงฝึกให้มีความอดทน จึงสร้างความเป็นนักสู้ขึ้นมาในจิตวิญญาณของนักกีฬาได้ด้วยนะครับนี่แหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมทีมไทยครับถึงเป็นเจ้าแม่เล่นห้าเซตอยู่เป็นประจำเพราะไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆไงล่ะครับจนกว่าจะมีเสียงนกหวีดจบเกม เหตุผลข้อที่สองครับ คือเรื่องของทีมเวิร์กความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เนื่องจากว่านักกีฬาชุดนี้เล่นด้วยกันมานานครับ อย่างเช่นน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ กับน้องบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีครับ ก็เล่นด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์เหมือนกัน มีสายใย มี connection ที่เล่นกันอย่างเข้าขารู้ใจ หรือแม้แต่น้องเพียวอัจฉราพรคงยศ ก็เล่นอยู่ในทีมสโมสรเดียวกับน้องบุ๋มบิ๋มที่ทีมซาริเย่ในลีกอาชีพตุรกี หรือแม้แต่คนอื่นๆในทีมครับ ทุกคนเนี่ยล้วนแต่มีสายใยแห่งความรัก ความผูกพัน ความอบอุ่นกันอยู่ในทีมครับ ทุกอนูของการเล่นทั้งในและนอกสนาม โดยรวมก็คือต้องบอกว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมนี้ครับ อยู่อาศัยกันแบบเป็นครอบครัว มีความเข้าอกเข้าใจกันดี สนิทสนมกันมาก เป็นครอบครัวเดียวกัน รักใคร่กลมเกลียวกัน ไม่มีใครตำหนิหรือว่ากันเลยนะครับ เวลาที่ใครเนี่ยเล่นผิดพลาด พร้อมที่จะให้อภัยเสมอ และยืนหยัดเล่นด้วยกันต่อไป แบบคำว่าทีมอย่างสมบูรณ์แบบ แบบที่ทีมอื่นๆอีกหลายทีมเนี่ยไม่มีให้เห็นเช่นนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญครับ ที่นำทีมไปสู่ความสำเร็จได้ ซึ่งที่ใดมีความสามัคคีกัน ที่นั่นย่อมมีความสุข ความเจริญ และความสำเร็จตามมาเสมอ เหตุผลข้อที่สามนะครับ คือเรื่องของโค้ชครับ หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าโค้ชด่วนไม่เก่ง หรือมีจุดบกพร่อง แต่สำหรับผม ผมกลับมองว่าโค้ชด่วนครับ เป็นโค้ชที่เก่ง และเข้าใจสไตล์การเล่นของลูกทีม นักกีฬาทุกคนในทีมเนี่ยได้เป็นอย่างดีครับ เพราะอยู่กับทีมมานาน อยู่ร่วมกันมานาน เห็นนักกีฬาหลายๆคนมาตั้งแต่เด็กๆ รู้จุดแข็งจุดอ่อน จุดเด่นของนักกีฬาแต่ละคนเป็นอย่างดี จึงสามารถหยิบอาวุธของแต่ละคนมาใช้ได้อย่างกลมกล่อม เป็นสไตล์แบบไทยๆ ที่ทีมอื่นไม่มีเหมือน มีอาวุธที่หลากหลายอยู่ทั่วบริเวณสนาม อยู่ที่ว่าจังหวะไหนเนี่ยจะหยิบอาวุธไหนมาใช้กับทีมคู่แข่งทีมใด อย่างในนัดที่แข่งกับทีมชาติบราซิลครับ เซตแรกเนี่ยไทยเราอาจจะดูแพ้เยอะนิดนึงนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คะแนน เพราะยังตั้งตัวไม่ได้ ยังจับทางบราซิลไม่ได้ แต่พอหลังจากนั้นครับ เซตสอง เซตสาม เซตสี่เนี่ย พอเริ่มจับทางได้แล้ว ปรับตัวได้ ก็เลยสามารถงัดอาวุธเด็ดของแต่ละคนออกมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้เกมเนี่ยออกมาสนุกสูสีตื่นเต้นเร้าใจอย่างที่เห็นครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ยังขาดไปอีกหน่อย อาจจะเป็นเพียงแค่ประสบการณ์นะครับ เมื่อต้องเล่นกับทีมระดับโลกเนี่ย จุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ หรืออาการเกร็งเล็กๆน้อยๆ ก็อาจจะนำไปสู่การเล่นที่ผิดพลาดได้ อย่างเช่นลูกเสิร์ฟครับ ที่มีข้อผิดพลาดค่อนข้างมาก แต่ก็ด้วยประสบการณ์นะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยโค้ชด่วนเองน่าจะสามารถนำไปแก้ไข และพัฒนาได้อย่างถูกจุดแน่นอนนะครับ ซึ่งผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าโค้ชต่างชาติเนี่ยอาจจะเก่งครับ แต่โค้ชคนไทยเนี่ยแหละครับที่จะสามารถเข้าใจธรรมชาติของนักกีฬาไทยด้วยกันได้เป็นอย่างดี เพราะคนไทยเราครับจะมีวัฒนธรรมคือการอยู่ด้วยกันแบบเป็นครอบครัวเดียวกัน อย่าว่าแต่กีฬาวอลเลย์บอลเลยครับ แม้แต่กีฬาฟุตบอลครับประเภททีมเหมือนกันเนี่ยผมก็อยากเห็นโค้ชคนไทยที่รู้จักและเข้าใจฟุตบอลจริงๆ เข้าใจธรรมชาติของนักเตะไทยจริงๆมาทำทีม โดยที่ให้เวลาในการทำทีมมากสักหน่อย ก็อาจจะสามารถนำความสำเร็จมาสู่ทีมเชกเช่นเดียวกับทีมวอลเลย์บอลหญิงก็เป็นไปได้นะครับ เหตุผลข้อสุดท้ายครับข้อที่สี่ แน่นอนครับกองเชียร์ทุกคนผู้อยู่เบื้องหลัง คนไทยทุกคนที่เชียร์และให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามทั่วประเทศ ทั้งที่ไปเชียร์ติดขอบสนาม รวมถึงที่เชียร์กันอยู่ในโลกออนไลน์อย่างเราๆเนี่ยแหละครับ สื่อโซเชียลต่างๆ เป็นพลังที่มหัศจรรย์มากๆนะครับ ที่ผมเชื่อว่าครับชาติอื่นๆในโลกนี้อาจจะไม่มีเหมือนเราครับ ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลไทยเราโดยส่วนมากเนี่ยจะเชียร์กันแบบสร้างสรรค์มากๆด้วยนะครับ ในทุกๆคลิปที่ผมพูดถึงทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ผมจะได้เห็นคอมเมนต์ที่เป็นการให้กำลังใจและสร้างสรรค์มากๆครับ ผมจึงเชื่อว่าสาวๆนักกีฬาทุกคนก็ย่อมจะทราบจุดนี้ดีเหมือนกันนะครับ ว่ามีคนหนุนหลังพวกเธอเนี่ยอยู่มากจริงๆครับ มีกำลังใจในการแข่งขันและแสดงผลงานออกมาดีที่สุด แม้แต่ในยามที่โดนคู่แข่งนำแต้มตามหลังครับ พอนึกถึงขึ้นว่ามีคนไทยทั้งบ้านเชียร์อยู่ ก็ย่อมจะเกิดพลังวิเศษให้ลุกขึ้นมาสู้ และวิ่งอย่างสุดกำลังครับ ผมจึงเชื่อว่าเหตุผลที่พวกเธอเนี่ยมาไกลได้ถึงขนาดนี้ เป็นเพราะพี่น้องชาวไทยทุกคนเนี่ยแหละครับ ที่ส่งเสียงเชียร์ไปให้พวกเธอกันอย่างล้นหลาม ทั้งหมดนี้เป็นสี่เหตุผลที่ผมคัดออกมาให้ดูครับ ว่าเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยในทัวร์นาเมนต์เนชั่นส์ลีกนี้ ซึ่งก็ขอให้พวกเธอครับประสบความสำเร็จในเส้นทางการแข่งขัน และนำประสบการณ์วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของทีมนำไปพัฒนาปรับปรุงทีมต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะชีวิตคือการเรียนรู้และพัฒนาได้ในทุกๆวันนะครับ เชื่อว่าในอนาคตครับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมนี้จะต้องประสบความสำเร็จมากกว่าที่เป็นอยู่ในวันนี้ได้แน่นอนครับ และก็รักษามาตรฐานสิ่งที่ดีๆเอาไว้แบบนี้ต่อไปนะครับ เพราะพวกคุณเนี่ยคือไอดอลของเยาวชนไทยที่พร้อมจะก้าวเดินตามเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปในอนาคต ใครจะเชื่อครับว่าการเล่นกีฬาเนี่ยสามารถแก้ปัญหาในสังคมไทยได้อย่างมากมายนะครับ อย่างเช่นปัญหายาเสพติด ถ้าเยาวชนหันมาสนใจการเล่นกีฬา ก็จะห่างไกลจากยาเสพติดไปโดยอัตโนมัติ ก็ย่อมจะแก้ปัญหาสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้สาวๆทีมชาติไทย และเพื่อนๆทุกคนที่รับฟังอยู่ด้วยในขณะนี้นะครับ ให้สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จได้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ ที่ดีต่อใจแบบนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย